สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC เอาเป็นหยังละอุ้ม ฮะ อุ้มเป็นหยัง อุ้มอยากขี่รถนะพ่อ เด็กหน่อยอยากไปน้ำพอเด้อนี่ อยากขึ้นรถนะเขา <laughs> อยากขึ้นรถนะพ่อ ห้องอยากขึ้นรถน้ำพอ โอ้ อยากไปน้ำ อยากไปเที่ยวเตะ ไปเที่ยวน้ำพอ <laughs> ไอ้อุ้มไปน้ำแน่อุ้มไปน้ำแน่เออ อุ้มไปน้ำแน่ เอ็นดูเด็กนะคะอยากไปกับพ่อนะคะ <laughs> ไปน้ำแน่ไปน้ำแน่ ฮะ พ่อไปใส่อุ้มไปน้ำแน่ <laughs> ไปเที่ยวไปเที่ยว ขึ้นทางหลังเลยขึ้นทางหลัง อยากไปด้วยนะคะอยากไปด้วยโอ้ย อยากไปพี่คนนี้ก็อยากไปย่างอ้อมอยู่พี่ ชายท้อง ชายท้องก็อยากไปเด้อ นั่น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 
พักเลย ไปขึ้นรถ
ขึ้นรถเร็วๆขึ้นรถ
ขึ้นเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยากไปน้ำพอ
เร็ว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 
แน่แน่แน่ห้างแท้ห้างแท้ เออเด็กหน่อยอยากไป อิวบ่ได้ไปซ้ำอิว พุ่นคนสิไปน้ำพุ่นยางน้ำก้นตุยตุยอยู่พุ่น สิเฮ็ดอีหยัง ใส่ขึ้นรถ
ไปเที่ยว
สิพาลูกไปเที่ยว
เอาเลยเลยเลย พาลูกไปเที่ยวกัน ไปขึ้นรถ
ขึ้นรถเลย
ไปขึ้นรถเด้อ
ผู้ใดล่ะสิขึ้นผุนย่างอ้อมรถอยู่ผุน
เอาขึ้น
คนสิขึ้น คนสิขึ้นแล้วผุน
เร็ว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 
คุณนายก็อยากมานะคะ คุณนายถึกลามสู่แล้ว
เลย มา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 
<laughs> มีแต่คนอยากขี่รถโอ้ยอุ้มก็อยากขี่รถคือกัน
ไป ขึ้น ขึ้นรถ
ขึ้นรถขึ้นรถ เขาขึ้นหมดแล้ว
อยากไปบ่
ฮะ เขาจะไปเที่ยวหมดแล้วอุ้มจะได้ไปบ่ ฮะ อุ้มจะได้ไปบ่นี่ เอกน้อยจะได้ไปบ่น้อ
มามามา
<laughs> เออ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  โอ้ย คุณนาย คุณนายคุณนายขึ้นแล้วลงบ่ได้เด้อคุณนาย เขาบ่ไปซ้ำ พอบ่ไปซ้ำฮิว ยังแถวขาหลังขึ้นก่อน ห้างแท้ละรถเจ้า ถ้าขาหลังขึ้นปะนั่น เออ
เดี๋ยว พอแกขึ้นเอาครอบดีๆก่อน ครับก่อน
สิบ่พังติ
พังดอก เอ้ยขึ้น
คุณนาย
เอาเลย พอดี
หาขึ้นบ่ได้ดอกตัวใหญ่บ่แม่นน้อยๆคือว่าหันแล้วพี่คนพี่จังสิขึ้นได้
หักพอดีเลย
ขึ้นบ่ได้ขึ้นบ่ได้
หักพอดีเลยนี่
บ่ได้ไปดอก พอตัวซื่อๆ
หักพอดีขึ้นนี่ เอาขึ้น ขึ้นมั้ง เอาแกขึ้นมั้ง เอาแกขึ้นมั้งนะ ลองมึงลองมึง ไปได้บ่
<laughs> จองแล้วคุณนายจองแล้วเด้อนี่ ทองก็บ่ขึ้นนะเขา
ไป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 
ขึ้นมาทอง
เอาขึ้นรถขึ้นรถ เอาขึ้น ขึ้นเลย
ย่างวุ่นอยู่ มาทำไมคุณนาย เอ้ยจองไว้แล้ว
ไปครับไปเที่ยว เอาเที่ยวหออาหารแล้ว อุ้ม เที่ยวหออาหารก่อน ฮ่าฮ่าฮ่า แม่นบ่ ไปร้านไหนดีวะ
พอสิพาไปเที่ยว เอาเด้อตังออกออก
เดี๋ยว หากินได้ยาก ตังไปบ่ตัง ตังก็ไปท้อก็ไปตี กินไปหมดบ่เนาะ
สิบ่พังตีรถเจ้า
โอ้รถเห็นมาแข็งแรง
โอ้รถเฮ็ดมาแข็งแรง
โอ้ขึ้น ขึ้น ขึ้นเลย ขึ้นเลย
ตังเอ้ยตังเอ้ย
ขึ้นเลยตัง เอาขึ้นเลย
ตังเอ อเออตัง
ขึ้นเลย ขึ้น
เออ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 
เอา รถหัก รถหักแน่ๆนะ
ถอยถอยถอย
รถอ่อน
ตังอ่ะ
รถอ่อนรถอ่อนแล้ว รักย้อนเลย เอา
หวงท่องอีกได้ถือหวงท่องอีกบ่ให้ท่องเข้าใกล้ได้
ขาเดียวย้อนอยู่ ขาเดียวนี่นะ
ข้างเดียวก็ยังยุบอ่อนยุบยุบแล้ว อยากไปเที่ยวอยากไปเที่ยวกับพ่อกับตังตินั่นท้องออกเด้อขาหลัง
เอาขึ้นขึ้น
ขึ้นว่านั่น เอา
โอ้ยขึ้นมาได้ดอกรถอ่อนแห้ง
หลุดอ่อนเหยียบเหยียบว่าหลุดขึ้นมาได้
โอ้ยอย่ายุบเลยว่ะ
ขนาดขึ้นขาเดียวได้นี่
ขาเดียวเลยดิมาตังมา มาตังมา ไอ้บอลมา มาตังมา ขึ้น ไปตังขึ้นเอาไป ขึ้น ขึ้น ไปไป ขึ้นตัง
ตังก็กล้าขึ้น
เอา ไปละ โอ้โอ้ยไปละ
อีหลาอีหลาอีหลา
ออกมาออกมา
เจ้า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 
ถอยถอย
โอ้
ถอยถอยถอย
โอ้
ถอยถอย
เจ้าหักแท้หักแท้ เอาตังลงเอาตังลง
ถอยมาถอยมา
หาเรื่องหาเรื่อง
รถไปหักล้งมา
โอ ย โอ้ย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 
ลงมา ลงมา โอ้ยอ่อนจวบเลยหักเลย โอ้ยดีลงเลย
โอ้ย
เออ เออ โอ้ย
โอ้ยอยากขึ้นอยู่
อะไรพอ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 
พอแล้วพอแล้วบ่ได้บ่ได้บ่ได้
พอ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  รถบอลหัก
เออ
นี่ครับ
บ่คือดอกสิชวนตังไปติสิชวนไปเที่ยว <laughs>
ไปเลยมาต้องไป ค่ำแล้ว
มันค่ำแล้วมันค่ำแล้วอีหละ โอ้ย
โอ้เดี๋ยวพอถึงเลขก่อน เลขก่อนเดี๋ยว ไทย
<laughs>
บ่เขาว่าไปหรอก เขาว่าไปหรอก ตุ้นยังดังตึมตึม ฮะ ไปเขาว่าไปหรอก
เขามีคนไปดอก
ไป มาดิ
ตังก็บ่ไปเด้อตังบ่ไป
ค่ำแล้วมันมืดมันตาแล้วมืดตาแล้ว
มันมืดแล้วมันมืดแล้วไปเที่ยวบ่ได้ดอก
มาแจกแล้ว
ก็ขอบคุณแม่ๆนะคะเด็กๆอยากไปเที่ยวนะคะ อยากขี่รถ
เอา
ขอบคุณทุกๆท่านนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะขอบคุณโครงการโคชอาณาจักรขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ขอบคุณแฟนคลับทุกผู้ทุกคนค่ะ
โอ้ย รถคออ่อนหยวบเลย
คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ